เที่ยงคืนได้เวลาวันเกิดเปิดผับเอาให้ล่องดูดบ้องให้ระเบิด แต่เด็กดูปิกาจูกูฟังจานจูแล้วก็พีสเตอร์ โตมาได้เป็นเด็กชอบนอน แต่มีความคิดที่มันโคตรจะบรรเจิด เสิร์ชเลยนี่พัดฟังให้ชัด แม่งเท่จะระเบิด ใจผมมันแข็งและสโนว์ แต่โควิด ใช้กับไมโลกำลังโกกำลังไปครับโบไม่ต้องโทรจิกเอ้ยวัยกำลังโตออกมาโฟ แดดโชว์แฮมเมจิกปล่อยตัวให้สบายกูไม่ทำ I'm a public ล้มได้แต่อย่าพลาดท่า มันได้แต่อย่ามั่นหน้า กรมอุตุก็จะคาดว่ามรสุมลูกใหญ่กำลังจะข้ามฟากเฮียได้แต่อย่าเฮียมาก เฮียได้แต่ต้องหักห้าม มืดค่ำต้องรีบกลับบ้านใส่เสื้อผิดทางให้มึงกลับด้านหน้าไม่ได้ติ่มอยู่ที่ใจกูไม่ใช่เด็กเกรียน ปีนี้พี่คอมไปคอมฟอร์มเด็กเกรียนเลิก4 โมงครึ่งแต่กูไม่ใช่เด็กเรียนอ่ะเพื่อนกูไม่ได้ติ่มเดี๋ยวมึงจะสเต็ปเซียนเกิดมาครบแต่ก็มีสิทธิ์สูงเกิดมาเป็นนกแต่ว่าบินผิดฝูงเรื่องของมึงไอสัตว์ถ้าอยู่ข้าวแต่ไม่รู้จักขุงไอ้เหี้ยเที่ยงคืนได้เวลาวันเกิดเปิดผับเอาให้ล่องดูดบ้องให้ระเบิดแต่เด็กดูปิกาจูกูฟังจานจูแล้วก็พีสเตอร์ โตมาได้เป็นเด็กชอบนอนแต่มีความคิดที่มันโคตรจะบรรเจิดเสิร์ชเลยนี่พัดฟังให้ชัดแม่งเท่จะระเบิดใจผมมันแข็งและสโนว์ แต่โควิด ใช้กับไมโลกำลังโกกำลังไปครับโบไม่ต้องโทรจิกเอ้ยวัยกำลังโตออกมาโฟ แดดโชว์แฮมเมจิกปล่อยตัวให้สบายกูไม่ทำ I'm a public เอ้ยเฮปปี้ดีนะคะร่างกายแข็งแรงใจผมเริ่มละลายแต่ว่าแข็งแทนรีพายตอรี่อยากได้วันใจแถมแฟนผมรักสุขภาพกินสับปะรดแถมแกนไม่ใช่คนจี้จุกจิกเป็นคนตรงๆไม่นู่นนี่กระตุกติกเราคนธรรมดาก็ว่าตกกระปีกก็แบบว่าปีกกระตกเอ้ยเอาแบบปกติกูเป็นคนตรงๆถ้าไม่ได้ก็คือ
ของแท้ของแท้โคตรล้ำอ่ะ